สวัสดีครับผม Big Scanner นะครับวันนี้เรามาทำการทดสอบเครื่อง Diag Zone Pro V2 ตัวนี้นะครับตอนนี้มา ลงโปรแกรมให้ลูกค้านะครับและแท็บเล็ตของลูกค้าเอง ตัวนี้เป็น Avanza ปี 2012 นะครับ Avanza อันนี้เป็นตัวอินโดนีเซียนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์ Avanza นะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับอันนี้เป็น รถนอกนะครับ ทั้งหมดแล้วก็ เอเชีย โตโยต้า ตกลง ครับ อันนี้เสียบหัวสาย VCI เรียบร้อยแต่ตัวนี้เราจะต้อง ใส่หมายเลขวินนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เข้า16 พินนะครับ ผมจะเข้าหมายเลขวินรุ่นนี้ต้องเข้าหมายเลขวินนะครับ กดใช่นะครับ ใส่หมายเลขวินนะครับ ขออนุญาตใส่หมายเลขวินแป๊บนะครับ I C R E E 3 P B K 6 1 8 3 4ตอนนี้เราใส่หมายเลขวินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตกลง Avanza นะครับ Avanza กดตกลง ตัวนี้ใส่เป็น F65 นะครับ ตัวนี้ปี 2013 ต่ำกว่านะครับ เจอแล้ว กดโอเค ตกลง ทั้งหมด ตรวจสอบอัจฉริยะ อันนี้เรายังโหลดโปรแกรมไม่เสร็จนะครับ โอเค นะครับ เข้าไปดูค่าสดต่างๆ ดูอะไรได้หมดเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ อันนี้เข้าเป็น guideline เฉยนะครับ เป็นเครื่องอินโดนีเซียครับ เผื่อลูกค้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผม Big Scanner ครับ สวัสดีครับ